สวัสดีครับ ครูชื่ออธิชัยแสนดา ครูประจำสาขาอาหารและโภชนาการ วันนี้จะมาแนะนำสาขาอาหารและโภชนาการให้เรารู้จักกันครับ สาขาของเราเปิดอยู่ที่ สอง หลักสูตร หลักสูตรแรกระดับชั้น ปวช หลักสูตรที่ สอง ระดับชั้น ปวส ส่วนหลักสูตร ปวช ของเราจะเรียนที่หลักการประกอบอาหาร โภชนาการ อาหารบำบัดโรค อาหารไทย ขนมไทย ศิลปะในการจัดตกแต่งอาหาร อาหารว่าง เบเกอรี่ อาหารนานาชาติ และอาหารอาเซียนครับ ส่วนระดับชั้น ปวส ของเราจะเรียนอยู่ที่โภชนาการเพื่อชีวิต อาหารยุโรป การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร อาหารและการจัดเลี้ยง และผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ และการจัดตกแต่งเค้ก นักเรียนสามารถได้ลงมือทำจริง โดยมีครูมากความรู้และความสามารถเฉพาะทางครับ เมื่อเรียนจบหลักสูตรไปแล้ว นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลากหลายที่เช่น เชฟในโรงแรมต่างๆ นักโภชนาการทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน และสามารถยังไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้อีกด้วยครับ นักเรียนท่านใดที่สนใจที่จะเรียนต่อสาขาอาหารและโภชนาการ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย หรือว่าสอบถามในเว็บไซต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอกดไลค์ กดแชร์ สาขาอาหารและโภชนาการให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย